โอ้ อะไรอะไรอะไร อะไร
ไปปิดไฟ
ปิดไฟอะไร ใครเจออะไร
ไปปิดไฟ มานี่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 
ไปไปไปปิดไฟ
รีไฟก็ได้รีไฟก็ได้
จะดีเหรอ
รีไฟก็ได้รีไฟ
แป๊บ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  ไฟมันกระพริบ ไฟกระพริบไฟกระพริบ ไฟผมหลีไฟนะ
นี่คือไฟปะ
โอ้ยทุกคนทุกคน พี่ เดี๋ยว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 ไปตรงไหนคนคนทุกคนมีคนมีคน ปิดแสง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 เดี๋ยวเจอปิดแสงปิดแสง ปิดเลยปิดเลย ใครวะ ไม่รู้แต่ว่าเจอคน กองไฟอยู่กองใหญ่มาก ทุกคนใช่ไหม คนบางบดเราเล็กหรือว่าคนโจรป่าวะ นายพรานเปล่าวะ
ผมสว่างมากเห็นอะไรแล้ว
เดี๋ยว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 ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
พี่
ชาวบางบดนี่ว่า
เฮ้ยใช่เหรอ
ชาวบางบดชาวบางบดทุกคน
ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ เอฟ ซีลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมตัวผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
พาไปเรื่อยนะครับผม
ตอนนี้ผมสองคน กำลังจะเข้าป่าเตรียมตัวเข้าป่าแล้วเตรียมของพร้อมละอุปกรณ์เครื่องนอนแล้วก็ผ้าห่มหมอนนะอยู่ในกระเป๋า ซึ่งเราสองคนจะไปเยี่ยมลุงเลี้ยงผี
ใช่
แล้วก็คิดว่าจะนอนค้างใช่ไหมเล็ก
ใช่
จะนอนค้างกับท่าน สักหนึ่งคืน เราสองคนคือไม่คิดล่วงหน้าไว้กะว่าแค่เออเดี๋ยวมา แล้วก็กลับแต่ว่าเปลี่ยนใจ อยากนอนค้างกับลุงแล้วก็อยากจะถามที่มาที่ไปเล่าเรื่องต่างให้ลุงอ่ะให้ลุงเลี้ยงผีเล่าเรื่องต่างที่แกเข้าไปที่เมืองลับแลหรือว่ากลุ่มของคนบางบทนะทุกคนนะซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่า
อืม
อ่าที่ลุง กลับมาอยู่ทุกวันนี้ เป็นเพราะบุญ
ปาฏิหาริย์หรือว่าบุญหรือว่าเป็นเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาของแก
อ่า หรือว่า ใช่ครับผมเราก็เลยอยากจะกลับมาอัปเดตแล้วก็กลับมานั่งเล่าให้พี่ๆ เอฟ ซีได้ได้ฟังพร้อมกันว่าสรุปแล้วคุณลุงแกกลับมาได้อย่างไรแล้วก็ทำไมถึง ยังไง ถึง ได้กลับมาอีกครั้งโดยที่ตัวเองก็วันนั้นคือเสียชีวิตไปแล้ว
ถึงรอดกลับมาได้ได้แบบ ใช่พวกเราก็ฝังใจไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับคุณลุงดีกว่าถ้าเจอนะเราไม่รู้คุณลุงจะอยู่ที่เดิมหรือเปล่าแต่ไปที่หินก้อนนั้นก่อนหินที่เราเจอคุณลุงนั่งกับต้นไม้ต้นใหญ่ใช่ปะ
อืม
โอเคทุกคนฝากพี่ทุกคนที่ดูคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เราสองคนทีให้เรามีกำลังใจนะทุกคนนะแล้วก็ดูคลิปรบกวนพี่ๆฮะอย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมให้เรามีแรง support อีกช่องทางหนึ่งไปพร้อมยังไปไปเดินทางกันทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับเล็กก็กำลัง เดินทางเข้าไปนะทุกคนนะ ซึ่ง ค่อนข้างจะรกพอสมควรเพราะว่ากลางคืนมันเดินยากกว่ากลางวันอะไรกัน แต่ตอนนี้ทุกคน ไม่มีไฟฉายใช่ป่ะมึงอะ
อืม
เราก็ไม่ได้ชะล่าใจนะคนนั้นเราก็พกอาวุธมาพร้อมนะ
ก็ ก็คือ ผีมาก
ใช่
ได้พูดคุยก็จะได้แบบว่า ถามไถ่ว่าเป็นไงมาไง
จริง
เพราะพี่เจซีผมเชื่อว่าต้องหลายคนต้องสงสัยว่า
คุณลุงพีมาได้ไง
เขากลับมาได้ไงแล้วก็
ใช่
เขาอยู่กับชาวบางบทวันนั้นได้ไง
อ่า เชื่อว่าทุกคนสงสัยผมก็สงสัย แล้วผมก็ยังข้องใจอยู่ว่าทำไมลุงถึง กลับมาที่นี่ได้กลับมาอยู่กับชาวบางบดได้ไง งงใจมากเลยพี่ ก็ขอบคุณพี่หลายคนที่เข้าใจนะทุกคนบางคนคิดว่าบางคนก็บอกว่าเรา พูดระหว่างเดินทางไปทำให้เรามีอรรถรสในการ คนคนดูนะ
ใช่
ให้เข้าใจอรรถรสในการเดินทางแล้วก็สื่อสิ่งสิ่งที่เราจะไปว่าจะไปไหนจุดมุ่งหมายเราคืออะไรเงี้ย บางคนก็เข้าใจทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะ แล้วก็บางทีเราถ่ายแล้วมันกล้องตกหรือว่าเราจำเป็นต้องทิ้งกล้องลงก็ขออภัยพี่นะจริงๆเราต้องทำงานจริงๆเพราะว่า
เราต้องตัวก่อนนะในการแบบว่าต่อสู้
ใช่เราต้องช่วยกันสู้ เพื่อใช้สองมือสองเท้าเราถ้าเราใช้แค่มือเดียว
ใช่
เราก็เสียเปรียบ โหแล้วมึงจำทางได้ปะเนี่ย
มาตามให้
จะบอกมันมืดมากแล้วก็ตอนเนี้ยป่าไผ่มันเดินหลงง่ายมากนะเว้ย
อืม
พี่ๆผมขอถ่ายแบบ เรียวๆยาวๆไปเรื่อยๆทุกคนนะ
วันนี้ผมก็ใหญ่กำลังเดินทางไปหาลุงเลี้ยงผีที่
อ่า
เมืองเมืองเมืองลับแล
อ่า
ก็คือจะเจอจะเป็นจุดเดิม
แล้วก็ไฟกระพริบ
จะเป็นจุดเดิมที่เรา เคยเจอลุงเลี้ยงผีใช่ไหม
อ่า
ก็ เตรียม
ที่เป็นต้นไม้ใหญ่อะนะ
สัมภาระในการนอนมาแล้วผ้าห่มหมอนแล้วก็เปล
อ่า ดีแล้วไม่ใช่ตัวนี้มาทุกคนสว่างพอสมควรนะ
ผมจะไม่ใส่
เห็นทุกทิศทางเลย
ตอนนี้แหวนผมจะไม่ใส่นะ ผม กลัวอันตรายกับผม
กลัวพวกโจรป่ากลางคืนเนี่ยก็ก็ระแวงอยู่นะ
กลางคืนนี้หนักเลยโจรป่ามันเอาบางทีมันจะออกล่ากลางคืนนะ
อืม
ไปไป
พยายามนะกลางคืนเจออะไรอย่าทักนะถ้ายินเสียงหรือว่าอะไรก็เงียบๆไว้ ตรงทุกคนกลางวันกลางคืนต่างกันจริงๆนะ เส้นทางอะแต่ที่กลางวันดูง่ายๆ
นี่ก็พยายามแบบว่าจำรอยแล้วก็เดาไว้บ้างนะ
เราไม่เคยทำตำหนิไว้นะเลยก็
ใช่
ตอนนั้นจะทำตำหนิแต่ว่าไม่อยากกลัวคนอื่นตามมาอย่างเงี้ย จะเห็นรอยเราพยายามจำเองดีกว่า
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะต้องลองมาดูก่อนนะ
ระวังตกระวังลื่นระวังลื่นผาเฮ้ยมันหน้าผานี่ว่ะ
โอ้
มันหน้าผาทุกคน มึงแน่ใจทางนี้เหรอ
ฮะ
เคยเจอหน้าผาเหรอ
ก็ต้องมาก่อนนะเดี๋ยวก็ไปโผล่ทางกันละมั้ง
เออลองดูลองลื่นนะ
ไปหาลุงพี่จุดเดิมแม่ที่เคยเจอแต่ต้นไม้ใหญ่อะ
ใช่ต้นไม้อะ
อืม
ต้นไม้ต้นใหญ่อะ อืมจริงคือตกใจครับ ลกแค่เนาะ
ฮะ
ลกจังวะ
เราอยู่กับหัว
อืม อึ๊บโอ้โหลืมลืมลืม โอ้เอาเรื่องเลยทุกคน ชันมากนะ ได้แค่เล็กมีทางใช่ไหม
ลองห้วย
โอเค ตอนนี้เราสองคน เดินมาเจอร่องห้วยนะทุกคนนะ ซึ่ง ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนตรงเนี้ยจะมีน้ำไหลผ่านสวยมาก
ไม่เห็น
เจอทางยัง เราไม่อยากทำตำหนิระหว่างทางไว้ตอนเราไปเราไม่อยากให้ใครเจอแล้วเดี๋ยวเดินตามเราเราไปเงี้ยมันจะเกิดเรื่องกับคนบางบท
มันคนกำลังตัดทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ออมสินเหรออุ้ย
มีน้ำขังเนี่ย
ไม่ต้องไว้เหมือนกันตัดนะทุกคนนะ
อืม
ตัดตรงมากมันใช้เลื่อยเนี่ย
อุปกรณ์นั้นด้วย
กระบอกข้าว
ไม่รู้
พระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะบันดาลให้ผมกับเด็กปลอดภัยนะครับผม อย่าให้เกยอย่าให้เจอสิ่งอันตรายหรือว่าสิ่งไม่ดีนะครับสาธุสาธุสาธุ
ถึงกี่ทุ่มไหม
ฮะ
จะถึงกี่โมงเนี่ย
นี่ก็เพิ่งทุ่มกว่าสองทุ่มอยู่เลย โอเคทุกคน เดี๋ยวไงเดินทางกันดีกว่าไหมค่อยถ่ายต่อ เดี๋ยวเปลืองแบตเตอรี่ รีบเดินทางเดี๋ยวไฟฉายไฟฉายแบตพลังงานจะหมดเอา โอเคพี่ผมสองคนขอรีบเดินทางก่อนทุกคนนะถ้าใกล้ถึงหรือว่ายังไงจะรีบอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไป โอเคทุกคน นึกว่าผมว่าเหมือนจะเริ่มคุ้นๆเริ่มเหมือนจะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า ผมเลยรีบถ่ายต่อให้พี่ เอฟ ซี ดูต่อนะครับผม
เหมือนไฟหิน
ใช่ผมเห็นเหรอ โอ้ อะไรอะไรอะไร อะไร
ไปไป
ปิดไฟอะไร ใครเจออะไร
ไปปิดไฟ นี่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 
ไปไปไปปิดไฟ
รีไฟก็ได้รีไฟก็ได้
จะดีเหรอ
รีไฟก็ได้รีไฟ
แป๊บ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  ไฟมันกระพริบ ไฟกระพริบไฟกระพริบ บอกให้ผมรีไฟนะ นี่จุดไฟปะโอ้ยทุกคนทุกคน พี่พี่เดี๋ยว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 
อย่าส่งไปอย่าส่งไปคนคน
ทุกคนทุกคน
ส่งไปกล้องส่งไป พี่มีเพลิงไฟกองไฟไม่รู้ของใครนะ
เราเจอมันแสงเป็นกองไฟทุกคนนะแสงไฟออกมาเป็นกองไฟที่จุด
ผ่านลึก
กับพวกฟืน
ลึกมากผมไม่กล้าส่งไฟอันตรายทุกคนอันตราย
อืม เราไม่รู้เป็นพวกนายพรานโจรป่าหรือเปล่า
ใช่อย่าชี้เป้า
เพราะว่าตอนเนี้ยเราเจอแค่แสงไฟประกายออกมาแล้วเราก็กลิ่นควัน ส่วนตอนเนี้ยไม่ยินเสียงใครคุยกันเลย
ไปเขาเลยเขาเลย
อย่าส่องไฟอย่าส่องไฟ เขาอยู่ข้างบน
พวกเขาอยู่ข้างบนเราเราอยู่ที่ต่ำตอนนี้เราอยู่ในร่องห้วย แต่เขาอยู่ที่สูงเห็นปะ
ทุกคนเจอไหมแสงไฟสว่างจ้าเลยเป็นกองไฟนะ
เนี่ยเราอยู่เนี้ยเห็นปะ
ใช่ตรงนี้เป็นกองตรงนี้เป็นที่เหมือนแบบอะไรนะร่องห้วยใช่ปะ
ใช่
เราอยู่บนกลางร่องห้วยซึ่งเขาบนที่สูงมันเป็นบนสูงกว่าเรา แต่ที่สำคัญคือใครที่อยู่นั้น คือใครเราผมไม่กล้าเปิดแฟลชมือถือนะตอนนี้ บอกเลย ผมไม่กล้าเปิดแฟลชมือถือนะ แล้วก็ไฟฉายไม่กล้าส่องขึ้นข้างบนนะ ได้ให้ส่องลงพื้นนี่คนจะปะ
เตรียมอาวุธแล้วอาวุธพร้อมยัง
โอเคโอเคเอาไปเอา นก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  อะไรวะ ตอนนี้เจอแค่ดวงจันทร์นะ ไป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 ทุกคน แล้วค่อยๆเดินค่อยๆเดิน พี่พี่ยังขอไปนะมันอาจจะมืดหน่อยเพราะว่า
เป็นเรื่องดีขอเป็นชาวลับแลนะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่านี่เราเข้าเขตใกล้เมืองเมืองบดคือทุกทีทุกคนนะใกล้เมืองลับแล ทุกคนจะแสงไฟไหม ทุกคน ขออภัยนะถ้ามันมืดเกินไปนะบางช่วงเราต้องพยายาม ใช้แสงน้อยๆลงทุกคนไม่กล้าเอาแสงส่องมา ข้างบนนะ ไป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  ไปอย่างนี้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  เอาไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้อย่างนี้ ไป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  ไปกิ่งไม้ไปกิ่งไม้ยากเกี่ยวจังวะ ปิดไฟปิดไฟ ปิดเปิดแฟลชเปิดแฟลชปิดปิดไฟเปิดแฟลชปิดไฟ ไปไปค่อยเดินสว่างมาก ไปสว่างทุกคนใช่ไหม ไปสว่างมากกองไฟกองไฟ กองไฟ เบาเลยเบาเลยเบา
ใครวะใครวะ
ใครวะ มีคนมีคนทุกคนมีคนมีคน พี่แสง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 เดี๋ยวเจอพี่แสงพี่แสง พี่แสงพี่แสง
ใครวะ
ไม่รู้แต่ว่าเจอคน กองไฟอยู่กองใหญ่มาก ทุกคนเจอไหม คนบางบดเราเล็กหรือว่าคนโจรป่าวะ นายพรานเปล่าวะ
ผมยาวมากเลย มันลากกิ่งไม้ ลากกิ่งไม้ไปเผา
ทุกคนเจอไหม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่าแสงมันน้อยนะ
ไฟสว่างมากไฟสว่างมากเห็นอะไรแล้ว
เดี๋ยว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 นะใช่ใช่ใช่เฮ้ย
พี่
ชาวบางมดนี่ว่า
เฮ้ยใช่เหรอ
ชาวบางมดชาวบางมดทุกคน
ใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นสลง
ใช่ไหม
เห็นเสื้อสีเหมือนกันเป็นทหารชาวบางมด
ใช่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 
เป็นทหารชาวบางมดแต่ยังว่าไปกลัวเป็นพวกสมิงแปลงกายยังว่าไป อย่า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 เพิ่งชะล่าใจ โอ้ยเล็ก ไฟ
ใช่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 
ใช่ใช่เขาก่อไฟเหมือนแบบพยายามเจอทุกคนใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก แน่ใจเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
พวกเจ้า
อุ้ยเล็กรีบส่องทำไมวะ
สวัสดีครับ
เจ้ามาทำอะไร
ใช่ ใช่ชาวบางบดไหมครับ
ใช่
พวกพวกท่านมาทำอะไรกันครับที่นี่
อืม
เจ้ามีธุระอะไร
เออผมผมจะมาหาคุณลุงท่านหนึ่งครับลุงเลี้ยงผีครับ
จะอยู่กับท่านไหมครับ
ไม่อยู่ ไม่อยู่
แล้วนี่ท่านทำอะไรกันครับเนี่ย
เรามาเฝ้าประตูเมืองของข้า
อ๋อฟังกันอ๋อทางเข้าประตูเมืองด้วย
ทุกคนทุกคน อ๋อนี่เหรอ นี่เหรอเฝ้าทางเข้านี่เองทุกคน
เจ้าเห็นในตัวแดงๆไหม
อ๋อ ผมผมผม
นี่ไง
ยายมึงเจอไหมเหรอ
อย่าส่องหน้าเขานะผมผมเจอแต่ว่าผมผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ครับท่าน
แต่แต่ผมเห็นมีมันมีสร้อยเหมือนพวกชาวบางบดด้วยครับ
แล้วแล้วท่านรู้จักมันเหรอครับท่าน
ใช่ เป็นเฉลย ของในวัง
อืมมันเป็นมันเป็นโจรที่แบบคอย
แป๊บนึงครับ เล็กเล็ก
ขโมยของหรือเปล่าครับ
จะบอกว่าไว้ใจเขาได้ไม่ใช่ไม่ใช่หมิงเนี่ยเพราะว่าก่อไฟของเบลอเลย
ไม่เชิง
ใช่ใช่ใช่
ปล่อยไป
เราไม่กล้าส่องหน้าเขาเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเข้าใจนะ
โอเค
ไม่กล้าส่องหน้าเขาเยอะเดี๋ยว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 แสบตาเดี๋ยวแสบตา
อ่า ผมอ่าผมจะมาหาลุงเลี้ยงผีครับอยู่กับพวกท่านหรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ อยู่ในเมือง
อ๋อ
ตอนนี้เขาปลุกข้า ออกมาเฝ้าประตูเมือง
อ๋ออันนี้คือแล้วเอ่อเฝ้า
โอ้ย
เฝ้ายามเวงใช่ไหมครับ
ทุกคนอาการผมไม่ค่อยดีนะตอนนี้
ใช่
อ๋อ
แล้วพวกท่านอ่าจะอยู่กันถึงกี่โมงครับเนี่ยอยู่กันถึงเช้าแล้วครับ
ใช่
อืม
ข้าต้องมาเฝ้า
ทุกคนครับ นี่เป็นทาง
โชคดีมาก
ประตูเ
เข้าเมือง
ก็คือ
มือง
เออถือว่าผมโชคดีครับตอนตอนที่ผมผมเดินมาเนี่ยผมเจอเป็น คนก่อไฟผมไม่รู้ว่าเป็นใครกลัวพวกเป็นโจรป่าหรือว่าพวกนายพรานที่แบบ คิดไม่ดีอย่างเงี้ย แต่ผมโล่งอกมากที่เจอพวกท่านนะครับ
แล้วแล้วตอนนี้ผมสามารถเข้าไปหาลุงเลี้ยงผีได้ไหมหรือว่าตอนนี้เราโดนห้ามไม่ให้เข้าไปหรือเปล่า
ยังไม่ได้ไม่ได้แล้วมันเกินเวลา
โอ้ยเราไม่
มันเกินเวลาเข้าแล้วใช่ปะ
งั้นผมขอถือโอกาสนี้นั่งคุยกับพวกท่านที่นี่ได้ไหมครับ
ได้ เจ้าจะคุยอะไร
พอดีผมอยากจะ นั่งคุยด้วยกันแล้วก็อยากจะขอบคุณต่างๆที่พระราชนีอยากจะให้ท่านไปบอกพระราชนีให้หน่อย พระราชนีของ เมืองลับแลที่เขา ให้โอกาสเราได้เข้าไปในเมืองแล้วก็ให้ ผลไม้เรากินแบบผมดีใจมากๆอยากจะให้ท่านกลับไปบอกให้ทีครับ ได้ไหมได้ได้ได้ไหมครับ
ได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอนั่ง
เห็นปะอย่างนี้เห็นไหม
คุยกับท่านตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอตั้งมุมกล้องนั่นเลยนะ
เราเอาตัวไฟฉายตั้งที่ไว้แบบมองเห็นอะ
โอเคโอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งกับ ท่านนะทุกคนนะนั่งคุยกันตอนนี้ไฟกำลังติดแล้วก็คิดว่ากำลังโอเคเลยนั่นเองนะ ท่านขออนุญาตนะครับท่านนะครับ พอดี อยากจะให้ท่านไปขอบคุณ พระราชินีที่ ให้เราแบบ
เข้าเมืองไปดูผลไม้เข้าไปกินผลไม้ข้างในทุกคนนะ
เข้าไปเมือง ใช่ถือว่าเป็นโอกาสดีมากก็ขอบคุณทุกท่านมากจริงๆครับที่คอยช่วยแล้วก็เราก็จะช่วยเหลือพวกท่านเหมือนกันยามที่แบบเรามีปัญหาหรือว่าท่านมีปัญหา
ผม
ได้
อ่าตอนเนี้ย ใหญ่ไปเจอตัวแดงๆครับไอตัวปีศาจที่บอกว่าเป็นอะไรนะเป็น ตัวก่อการร้ายอะ ที่มัน
เป็นเหมือนเป็นเหมือนนักโทษที่หนีออกมาหรือเปล่าท่าน
ใช่มันหนีออกจากเมือง
มันทำผิดใช่ไหมครับ มันเป็นตัวสีแดงกันนะครับเพราะอะไร
มันโดนสาป
มันซ้ำเหมือนกันเหมือนพวกกอลัมน์พวกตัวประหลาดเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็เหมือนกับเป็นแบบคนแบบเฉลยแล้วก็เป็นแบบว่าคนที่ไม่ดีอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็มันมีสร้อยอ่ะ
เหมือนอะไรคือมันแหกคุกอะนะ
อืมมันมีสร้อยครับท่าน
ใช่เหมือนพวกท่านเลย
มันเป็นทหาร
เนี่ยครับเหมือนเหมือนเส้นที่ท่านท่านใส่อะครับ
ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ อ่าใช่ทุกคน
ใช่ครับอย่างนี้เลยทุกคนสร้อยที่ไอตัวแดงๆตัวประหลาดที่พี่
สร้อยเหมือนกับสนีเลยนะ
มันเป็นทหารของในเมืองแต่มันกบฏ
พี่ดูคลิปอะ อืม
อ๋อมันกบฏ
ก็คือเป็นพวกพวกลักเล็กขโมยน้อย
ก็คือหัวรุนแรงอย่างนี้เปล่าที่แบบว่าจ้องที่จะทำร้ายคนอื่นแล้วก็รังแกคนอื่นหรือเปล่า
ใช่ ใช่ โอ้ยพี่น่ากลัวนะคนนะผมต้องรีบจัดการนะต้องรีบช่วยกันช่วยกับคุณคุณบทเนี่ยจัดการตัวประหลาดสีแดงอะ
ท่านมากันแค่สองสองคนใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วทำไมอ่า ทำไมเขาดูเหมือนจะเกรงๆท่านเป็นเป็นเป็นคนละชั้นกันนะครับหรือว่าเป็นลูกน้องท่านอีกทีหนึ่งท่านเป็นหัวหน้าทหารหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่
อ๋อ ถือว่าดีใจมากอะได้เจอได้มีโอกาสเจอแล้วก็ถือว่าวันนี้ทุกคนต้องอาจจะต้องยุติการเป็นหาลุงเลี้ยงผีนะก็คือแต่อาจจะเดินทางแค่นี้
หมดหมดเวลาเข้า
อาจจะเดินทางกลับแล้วก็ก็ขอบคุณที่เขาบอกเราว่าลุงเลี้ยงผีอยู่ในเมืองวังบดเอ้ยเมืองลับแลอ่าอยู่กับคนวังบด ก็ขอบคุณมากจริงๆครับท่านไม่งั้นผมคงจะเดิน
เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงลุงเขา ลุงเขาเดินเขาออกประจำ
อืม งั้น เดี๋ยว
ก็นั่งคุยนั่งครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอนั่งนี้ก่อนได้ไหมครับสักพักหนึ่งค่อยกลับได้ไหมครับ
แสดงว่าตอนเนี้ยไอตัว
ได้
ไอตัว
แล้วแต่พวกเจ้าเลย
ตัวสัตว์ประหลาด
ผมอาจจะช่วยหนูช่วยด้วยครับท่าน
ตัวประหลาดสีแดง ตัวประหลาดสีแดงมันกำลังออกล่าสร้อยที่เหลืออยู่ ซึ่งตอนนี้ กอลัมเก็บหนึ่งเส้น คนบางบทเก็บหนึ่งเส้น
ใช่
ตอนนี้หนึ่งเส้นที่เราเจอคืออยู่กับไอตัว ประหลาดสีแดง น่ากลัวนะ
ก็คือเราต้องทำทุกอย่าง
เห็นไอตัวประหลาดไอตัวประหลาดผมขาวปะไอผมขาวปะ ตัวประหลาดผมขาวมันต้องการสร้อยนั่นเหมือนกันนะ
เราต้องให้มันแบบว่าไม่ต้องครอบครองให้สักเส้นอ่ะ
แต่ว่ามันมันมันขโมยจากกอลัมไปไง
อืม นี่คือสิ่งน่ากลัวคือถ้ามันตาม ไปเอาสร้อยคนอื่นที่อยู่กับคนบางบทหรือว่าอยู่กับเอ่อนี่ไงกอลัมใช่ป่ะ จะจะแย่เอาไง เอาไงต่อเราจะนั่งอีกเนาะนั่งไปตรงนั้นเผื่อช่วยข้างงานแบบถ้ามีอะไรช่วยก็บอกผมได้ครับท่าน
ท่านพอจะทราบไหมครับว่า ลุงเลี้ยงผี เขารอดมาได้ไงครับ ซึ่งพวกผมแล้วก็
ข้าให้ทหารหมู่ข้า ไปช่วยมา
แล้วก็ที่เอ่อบอกตอนแรกว่าจากคลิปที่แล้วว่าว่า มีภรรยาที่อดีตอ่ะ
อืม
อดีตภรรยาจากเมืองในเมืองลับแลอะออกมาช่วยเขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มาเพราะทหาร
ก็เหมือนเขารู้ว่าสามารถรู้ว่าลุงผีอยู่ไหนยังไงแล้วก็เกิดอันตรายกับลุงผี
อืมต้องอยู่ในอันตรายหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ซึ่งผมว่าพวกคนลับแลเขามีของดีพิเศษนะที่สามารถช่วยชีวิตกันอย่างเงี้ย
ใช่
ใช้แบบพวกเวทมนต์หรือเปล่าหรือว่าพวกใช้พวกของมีอาคาถาอาคมหรือเปล่าเงี้ยไม่รู้นะทุกคนอาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่าเขาจะไม่บอกข้อมูลเราแค่นั้นเอง
ใช่
อืม แล้ว ดีนะเราไม่ไปต่อดีมาเจอกองไฟของท่านก่อนอะเฮ้ยไฟเริ่มดับแล้วเลยก่อไฟให้ก่อไฟให้ ท่านผมขอช่วยก่อไฟให้นะครับ
หาใบไผ่ก่อน
หาไฟก่อนเนี่ย
หมดไปไง
เอ้ยพี่เอ๋ยเกี้ยเอาชื่อเขาชื่ออะไรปะไม่ไข่ออกมาใช่ แล้วขวา
อ๋อสดใสแล้ว
ขวา เราเป็นเอ้ยโดนกล้องเลยโดนกล้อง
โทษโทษโทษ
แล้วก็เราก็จะ <coughs> จุดไฟช่วยของมันก่อไฟนะแล้วก็เพิ่มให้มันแบบเพิ่มแสงสว่างให้ความปลอดภัยแล้วก็ไล่พวกแมลงต่างๆนะทุกคนนะ ติดปะ แล้วดีแล้วเออ โอ้โอเคเลย โอ้ระวังระวัง ก็ถ้ามีแสงไฟมันก็ปลอดภัยเลยก็
ใช่
มันก็จะดีสบายใจขึ้นด้วย โอเคทุกคนผมขอไปขอนั่ง คุยกับคนบางบทไปก่อนนะทุกคนนะแล้วก็ก็ถือว่าวันนี้เราไม่ได้ไปหาลุงเมืองผีละไม่เป็นไรจะมีโอกาสไปใหม่เลยนะ
ใช่
มีโอกาสเดี๋ยวหาเวลาไปเยี่ยมลุงแล้วก็ไปนอนกับลุงสักคืนนึงนะแต่อาจจะเป็นในป่านะไม่ใช่ในเมืองล้ำแดนเพราะอาจจะล้ำเขตเขามากเกินไป
ใช่
ระวังระวังระวังพวกแมลงนะ